สวัสดีค่ะ วันนี้มิลินจะมาพามาป้อนอาหารสัตว์ค่ะ ที่เดอะมอลล์นะคะ เริ่มจากแกะก่อนเลยค่ะ แกะผมหยิกค่ะ แกะผมม้วน น่ารักมากเลย ตัวข้างๆก็อยากกิน แต่ตัวนี้อยากกินมากที่สุดค่ะ หนูไม่แทบจะไม่เห็นตามาเลยค่ะ มันน่ารัก มันน่ารักมากินงับแงบงับแงบหมดเลยค่ะ และตัวอื่นก็เป็นม้าแคระค่ะ ก็น่ารักออกค่ะ มันไม่ค่อยเหมือนกับม้า ม้าแคระที่แคะจมูกค่ะ มันเหมือนกับคนปกติอะ แล้วต่อไปก็ นก แล้วก็กองไฟค่ะ นก ตัวอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ก็คือหนูไม่รู้จักอะค่ะ ต่อไปก็ไก่ใส่รองเท้าค่ะ มันน่ารักอยู่นะ ต่อไปก็หมู หมูชอบกินนม แล้วก็มีเยอะมากด้วยค่ะ หมูตัวแรกกินเยอะมาก หมูตัวที่สองยังไม่ได้กินเลย มันแย่งกันเลยอะค่ะ น่ารักน่ารักอยู่นะ น่ารักมากแล้ว มันก็เหมือนกับมันชอบกินนมอะ มันท้องป่องอ้วนอ้วน มันอ้วนมากเลยค่ะ มันก็จะเป็นตุ้มตุ้ยอะนะ แล้วมันก็น่ารักมาก ต่อไปก็หนูแกสบี้ค่ะ มันกินอาหารอยู่ค่ะ แล้วก็หนูอะไรก็ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ นกอะไรก็ไม่รู้ค่ะ กัดกรง แล้วก็นกฮูกค่ะ นกฮูกนอนหลับ น่ารักอยู่นะ แล้วต่อไปก็นกแก้ว พูดตามตลอด น่ารักด้วยบินได้ด้วย ต่อไปก็นกฮูกที่ไม่อยากจะนอน ก็คือนกฮูกตัวใหญ่อะค่ะ มันใหญ่ใหญ่ แล้วหนูก็มานั่งพักแป๊บหนึ่งเจอตัวพี่หมีนั่นแล้วมันตาขยับ แล้วกระต่ายค่ะ อย่างสุดท้ายเลยค่ะ น่ารักมาก หนูป้อนแครอทกับ ใบอะไรก็ไม่รู้อะค่ะ ให้มัน เหมือนกับมันจะกินนะแต่มันเหมือนกับมันไม่อยากกินแล้วอะค่ะ เหมือนกับน่าจะมีคนมาป้อนกระต่ายเยอะๆ หนูชอบมากเลยค่ะ กระต่ายมันก็ตาชมพูชมพูนะ หนูก็ไม่รู้ว่ามันคือพันธุ์อะไรค่ะ มันกินงบเงียบงบเงียบงบเงียบ แล้วก็จบคลิปแล้วนะคะ หมดเงินไปเยอะเลยค่ะ บ๊ายบาย